ในอีก100 ปีข้างหน้า ซึ่งก็คือปี 2123 เราทุกคนก็จะได้ไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัวและเพื่อนๆในพื้นที่ที่สงบ ใครไม่รู้จะอยู่ในบ้านที่เราทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างมันขึ้นมา และใครสักคนจะครอบครองในทุกสิ่งที่เรามีในวันนี้ ของส่วนใหญ่ที่เราเป็นเจ้าของจะถูกทิ้ง ถูกบริจาค หรือถูกทำลาย แม้แต่รถหรูแพงๆที่เราซื้ออาจจะจบด้วยการเป็นเศษเหล็กในที่ไหนสักแห่ง หลานๆของเราอาจจะไม่รู้จักเรามากหรือจำเราได้ด้วยซ้ำ ถามจริง มีกี่คนที่รู้จักชื่อคุณพ่อของคุณตาตัวเองบ้าง หลังจากที่เราตายไปแล้ว อาจจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี จากนั้นเราก็จะกลายเป็นรูปภาพบนผนังของบ้านใครสักคน อีกช่วงเวลาหนึ่งหลังจากนั้น ภาพเก่าๆและความสำเร็จของเราจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และถูกลืมไป หากเราหยุดและคิดเกี่ยวกับคำถามเหล่านี้ เราจะตระหนักรู้ว่าการกังวล 95% เกี่ยวกับสิ่งที่รบกวนจิตใจในทุกๆวัน มันเป็นอะไรที่เสียเวลาอย่างมาก หากเราจำสิ่งนี้เอาไว้ ความคิดและการกระทำของเราจะเปลี่ยนไป เราอาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นที่จะสนุกสนานไปกับชีวิต ดังนั้นจำเอาไว้ว่า หากมันไม่สำคัญในอีก5 ปี ก็อย่าไปเสียเวลามากกว่า 5 นาที เอาแต่คิดถึงแม่งเลย